อุ้ยมันเต็มท่อเลยนะ มันมาได้ไงวะ มาแล้ว มันชนกันแน่ ไม่รู้เหรอวะ ตาย เรียบร้อย เฮ้ย ตายแน่
ดูนะครับ บ้านผมครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยคนอยู่ครับ คนออกมาแล้วครับ
พี่รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งทำอะไรรอแป๊บนึงเรา
แป๊บนึงครับพี่นั่งก่อน ดูเอาครับ น้ำแรงไม่แรง รถเก๋งลอยเลยครับ
คนยังไม่ออกมาเลย
มีคนติดอยู่ในรถนะครับ
พี่จมน้ำไปไหมคะ ไม่จมสำลักน้ำอะไรไหม
ไม่ครับ
ไปโรงพยาบาลไหม
หมดแรงครับเพราะว่าปีน
แรงเฉยๆ
ปีนกำแพงน้ำ
ไม่ได้สำลักน้ำไม่ได้
ไม่ครับไม่ผมออกจากรถก่อน
โอเค
คนเดียวครับ
ลงจากรถก่อนรถจมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
พยายามคุมรถครับแต่คุมไม่ได้
น้ำแรง
ใช่น้ำไม่แรง แล้วก็รีบเปิดกระจกก่อนเลย
ครับ ระหว่างนั้นเรารอนานกว่าเจ้าที่จะมาช่วยหรือมีคนมาช่วยรอนานไหม
ก็โทรไป161 1669ก็ติดเลยครับ แต่ว่า191ติดต่อไม่ได้
ครับ
หนูเห็นรถเขาขับลงมาค่ะ แล้วก็เหมือนจะเหยียบคันเร่งส่งหนีน้ำไปใช่ไหม แล้วทีนี้พอเขาหักพวงมาลัยได้เขาก็ ตกร่องน้ำไปเลยแล้วเขาก็ไหลไปกับน้ำเลยค่ะ